โอ้โหไทเกอร์ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วสินะเนี่ยนี่สินะดินแดนที่เขาบอกว่ามนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับมังกรได้อะไทเกอร์
เฮ้ยใช่แล้วแม่ที่นี่แหละคือดินแดนที่มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับมังกรได้ยังไงล่ะ
โอ้โห ดูสิยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอะฝั่งนู้นเหมือนจะมีเมืองคล้ายๆประเทศจีนด้วยอะไทเกอร์ตรงนู้นต้องมีมังกรประเทศจีนแน่เลยใช่ไหม
เออใช่แล้วแม่ที่จริงหนูก็เป็นมังกรประเทศจีนเหมือนกันนะแม่
โหจริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยอุ้ยลืมตัวไปเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับโต้อลิซนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน มายคราฟ นั่นเองค่ะเป็น มายคราฟ ซีรีส์นะคะเราเนี่ยจะตะลุยดินแดนบนโลกมังกรไปด้วยกันนั่นเองเนาะซึ่งในดินแดนนี้เนี่ยก็จะมีมังกรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยน้องไทเกอร์ก็จะเป็นมังกรที่มีลักษณะเหมือนเสือนั่นเองเนาะน้องเนี่ยร่วมเดินทางกับโต้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อดินแดนนี้โดยเฉพาะเลยนะใช่ไหมไทเกอร์
เออใช่แล้วแม่และหนูออกไข่อีกแล้วเนี่ย
โอ้โหไทเกอร์ออกไข่อีกแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเก็บละกันค่อยว่ากันละกันเนาะไข่ไทเกอร์เนี่ยสามารถขายได้ด้วยนะคะไทเกอร์ไม่ว่าหรอ
เออไม่ว่าหรอกแม่ไข่มันก็ขายได้แม่เอาเงินไปซื้อขนมปังให้ไทเกอร์กินก็อร่อยดีนะ
โอ้โหเห็นแกกินชัดๆโอ้โหตรงนี้เนี่ยก็จะมีมังกรไฟด้วยนะคะเหมือนจะมาต้อนรับเราเลยเนาะสวัสดีจ้าเจ้ามังกรไฟ
เฮ้ยสวัสดีมนุษย์อย่ามาใกล้ฉันนะเดี๋ยวโดนเผาตายหรอก
โอ้โหเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วตรงนู้นเนี่ยดูไกลๆนะท่าทางเหมือนจะมีมังกรอีกตัวหนึ่งเอาหายไปไหนแล้วเออดีละโอ้โหไทเกอร์เราเข้าไปในเมืองกันเลยดีไหมเนี่ย
เฮ้ยก็ดีนะแม่แต่ว่า ไทเกอร์อยากเตือนอย่างหนึ่งมังกรบนโลกใบนี้น่ะจะไม่ตีแม่หรอกนะแต่ว่าถ้ามังกรตัวไหนตีแม่ก็เกิดจากการที่แม่ไปตีเขาก่อนนะ
อ๋อนั่นสินะมังกรบนโลกใบนี้เนี่ยปกติจะไม่ตีมนุษย์นะแต่ถ้าเราไปตีมันก่อนเนี่ยมันต้องตีเราคืนแน่ๆเลยใช่ไหมไทเกอร์
เออใช่แล้วแม่
โอ้โหก่อนจะไปโอ้โหตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยมังกรน้ำนั่นเองนะคะมังกรน้ำเนี่ยจะเดินทางในน้ำได้เร็วมากนะคะเหมือนจะเป็นสัตว์ขี่ที่ คนในหมู่บ้านนี้ใช้เลยนั่นเองเนาะงั้นไปดีกว่าไทเกอร์เราเดินทางเข้าเมืองกันดีกว่า
เออได้เลยแม่แต่ตอนนี้ผมขอรู้ก่อน
โอเคเดี๋ยวเก็บเจ้าไข่ของเจ้าไทเกอร์ก่อนนะคะอึ๊บ โอเคไข่เจ้าไทเกอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะสามารถเอาไปขายได้นั่นเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยขายปุ๊บแล้วก็ซื้อของเอาไว้จับมังกรได้เหมือนกันนั่นเองว้าวนี่คงจะเป็นในเมืองสินะตรงนี้ก็จะมีเหล่าผู้คนมากมายเลยนะคะที่รับซื้อของของเราไม่ว่าจะเป็นรับเป็น emerald ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็รับเป็นของที่เราสามารถไปฆ่ามังกรมาได้แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยนั่นเองเนาะโอ้โหซึ่งมันดีแบบดีอะไรขนาดนี้นั่นเองแล้วของพวกนี้น่าจะเอาไปค้าเป็นชุดเกราะต่างๆได้นั่นเองค่ะโอเคไทเกอร์เราเดินสำรวจเมืองกันดีกว่าไหม
เออด เลยแม่ หนูก็อยากสำรวจเมืองเหมือนกัน หนูเพิ่งมาเมืองนี้เนี่ย
นั่นสินะ เราไม่เคยมาเมืองนี้เลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยเราอยู่แต่ในโลก dinosaur ใช่ไหมไทเกอร์
ใช่แล้วแม่ แล้วโลก dinosaur ของแม่ แม่ก็ดันทำพังใช่ไหม แม่ทำแบบมันหายก็ต้องมาเริ่มโลกใหม่เนี่ย
โอ้นั่นสินะ แต่ถ้าไม่เริ่มโลกใหม่อะก็ไม่เจอแกนะไทเกอร์
จริงด้วยสิน้องอย่าบ่นดีกว่าเรา
<laughs> โอเคค่ะ งั้นไปเลยดีกว่าปึ๊บ เจ้าไทเกอร์ของเรานะคะ จะมีความสามารถพิเศษก็คือการวิ่งเร็วนั่นเองเนาะ น้องเนี่ยจะไม่ได้เหมือนมังกรทั่วไปที่มีความสามารถในการบินนั่นเองนะ แต่น้องเนี่ยวิ่งเร็วได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ อุ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะคะ มันคืออะไรเนี่ย งงมากเลยนะ เหมือนจะเป็นที่อยู่มังกรแฮะ แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะ เก็บไปได้หรือเปล่า มันจะเก็บไม่ได้ อุ้ย มันตีได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไปยุ่ง อุ้ย อุ้ย ไทเกอร์ ไทเกอร์ อ้าว ไทเกอร์ หนูไปตีมันทำไมลูก
ก็เห็นแม่ตีอะก็เลยอยากช่วยแม่ตีด้วย
โอ้โห แกเนี่ยเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ แต่ไปเกียอย่าไปตีดีกว่าเนาะ แต่เดี๋ยวเราพาเจ้าไทเกอร์สำรวจทั่วเมืองกันดีกว่า EP นี้เราจะยังไม่จับมังกรนะคะทุกคน เราต้องพาน้องสำรวจทั่วเมืองก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเจอมังกร อุ้ย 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 เกิดมังกรตีกันเกิดขึ้นค่ะ เจ้ามังกรไฟนะคะ ทำการพ่นไฟเสร็จอ้าว หายไปแล้ว ไทเกอร์มันตายแล้วเหรอลูก
เมื่อกี้ถ้าหนูเห็นไม่ผิดก็ตายไปแล้วนะแม่
โอ้โห มังกรไฟเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย โอเคเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะพาเราไปอีกเมืองนึงได้นะคะ เหมือนจะเป็นทางต่างๆนั่นเองเนาะ โอ้โห มังกรต่อสู้กันอีกแล้ว โรคมังกรเนี่ย ถึงมังกรจะไม่ตีมนุษย์ แต่มังกรก็ยังต่อสู้กันอยู่ดีเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองเดินทางไปรอบเมืองเล่นๆดูดีกว่าว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ โอ้โห ถ้าสังเกตนะคะ ระหว่างทางของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยมังกรตีกันทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้โห หนูมังกรไฟหนูไปเลยลูกต้องไปตีเจ้าตัวเล็กนั่นน่ะ
เฮ้ยเจ้าตัวเล็กมันมาแย่งอาหารหนู หนูหิวต่างหากเล่า ดูดิมันแย่งอาหารหนูใหญ่เลย หนูต้องฆ่ามันทิ้งอ่ะ
โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามังกรที่นี่เนี่ยแบบสามารถแบบว่าขยายจำนวนประชากรของมันเองได้นะคะ ว้าว เราข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองอะไรอะเหมือนจะเป็นเมืองต้นไม้แถมมีเกาะลอยฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เข้า EP นี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยว EP หน้าไม่มีอะไรทำนะคะ EP หน้าเราอาจจะไปเที่ยวสักเมืองให้ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองเนาะ เจ้าไทเกอร์เป็นไงบ้างเหงาหรือเปล่า
เฮ้ยแม่หนูคุยกับเจ้ามังกรไฟอยู่
อ้าว แล้วคุยกันว่าอะไรอะลูก
เจ้ามังกรไฟบอกว่าที่นี่เนี่ยมีแต่เรื่องน่าเบื่อ มีแต่เต่าตัวเล็กๆมันจะแย่งอาหารเจ้ามังกรไฟกินนะแม่
โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยว่ามังกรเขาคิดกันแบบนี้ แกหวงอาหารขนาดนั้นเลยเหรอเจ้ามังกรไฟ
ก็แง่อยู่แล้วสิที่นี่อาหารมันน้อยนี่นะ
โอ้โห นั่นแหละเนาะ ไทเกอร์อยู่กับแม่มีความสุขไหมลูก
เฮ้ยมีความสุขตั้งแต่อยู่บนเรือแล้วแม่
โอ้โห ไทเกอร์ออกไข่อีกแล้ว ไทเกอร์ทำไมหนูออกไข่บ่อยจังอะลูก
ไม่รู้ว่าแม่ หนูออกไข่ได้เยอะแยะเลยนะ
โอเค โอเคค่ะ ปึ๊บ แล้วไทเกอร์นี่ออกไข่ไปให้เราทั้งหมด3ฟองแล้วค่ะ ดูสิ นี่ไข่แกหมดเลยนะเนี่ยไทเกอร์
ไม่รู้สิแม่ แม่ว่ามันจะออกมาเป็นตัวไหมอะ
ไม่แน่เหมือนกันแฮะ เดี๋ยวยังไงเราก็คงต้องทำที่เก็บไข่สำหรับเจ้าไทเกอร์ด้วยนั่นเองเนาะ ไม่งั้นเนี่ยเจ้าไทเกอร์ก็ต้องไข่เรี่ยราดอีกแน่ๆเลยไป เรารีบไปกันดีกว่าไทเกอร์ แกจะไข่แบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วนะแม่ แม่ขี้บ่นจังเลย
อ่ะ ไม่ได้บ่นสักหน่อย ถ้าแกไข่ไว้เยอะๆเนี่ย ฉันจะเอาไข่แกไปขายด้วยนะไทเกอร์
โอ้แย่เลยไอ้ดีถ้าทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ใช่นะสิ อึบอึบ แต่เราว่าโลกนี้นะคะ เราอาจจะต้องหาที่สร้างบ้านดีๆสักที่หนึ่งเนาะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ย ถ้าเราหาบ้านดีๆอยู่ได้เนี่ยก็ต้องดีเยอะแยะได้มากมายเหมือนกัน เพราะแต่ตีอะไรกันเมื่อกี้เนี่ย แย่งอาหารนี่เราเหรอ มังกรไฟ
โอ้ยใช่สิมันอยากมาหาหนูอีกแล้วอ่ะ
เจ้าพวกนี้เนี่ยค่อนข้างหวงอาหารเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เหมือนจะมีทางแยกไปที่อื่นด้วยนะ ไทเกอร์แกลอดซุ้มได้ไหม
โอ้รอดไม่ได้แม่พอดีหนูตัวใหญ่ไป
โอ้โห แกต้องไปหัดคุมน้ำหนักมาบ้างมานะเนี่ย เดี๋ยวแกนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะมีที่ไป ที่หนึ่ง เป็นถ้ำนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้โห น่ากลัวเชียวละ อ๋อ เป็นถ้ำของเจ้าแมงมุมด้วยแฮะ เราอยากเข้าไปดีกว่าเนาะ ดูท่าทางแมงมุมจะโกรธเราแล้วแหละค่ะ โอ้โห แล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยแฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็คงต้องเดินทางกลับเข้าเมืองก่อน EP หน้าเนี่ยเราจะต้องจับมังกรสักตัวหนึ่งแล้วก็บินเล่นให้ได้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหนึ่ง อึ๊บ โอเค ไทเกอร์ เราเดินทางกลับเข้าเมืองกันดีกว่า เราจะได้ไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจกันนะไทเกอร์นะ
เออได้เลยแม่ถ้าแม่ต้องการอย่างนั้นนะที่นี่เนี่ยมีเต็มไปด้วยเมืองมากมายเลยล่ะแม่
จริงเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองท่านะคะ เมืองท่าที่เราจากมานั่นเอง เมืองท่าของเราอะรู้สึกว่าจะสะดวกสบายสุดแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าก็มีชาวบ้านคอยให้ความช่วยเหลือเราตลอดเลยล่ะ เจ้าไทเกอร์
เออดีแล้วแม่ที่มีชาวบ้านให้ความช่วยเหลือเรา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถขโมยข้าวเขาได้นะไทเกอร์นะ มันคือข้อดีตรงนี้แหละ
โอ้แม่โอ้แม่คิดไม่ดีเลยอะ
คิดไม่ดีอะไรเราก็ต้องหาทางรอดของเรานี่นา โอเคงั้นเดี๋ยวเจ้าไทเกอร์นอนอยู่ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ หนูนั่งเฝ้าตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่จะไปหาที่นอน โอเคไหม
เออโอเคก็ได้แม่
โอเค โอเค บ้านไหนนอนได้บ้าง บ้านนี้นอนได้หรือเปล่า ขออนุญาตนะคะ โอ้ย มีเตียงนอนพอดีเลย ไปงั้นเราพักผ่อนกันดีกว่า จะได้เช้าให้เร็วๆเนาะ เฮ้ย เจ้าไทเกอร์ แกแอบไข่อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้มันช่วยไม่ได้อะแม่ยังไงหนูก็ต้องไขเวลาหนูนั่งอะ
โอ้โห เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไทเกอร์มาหลบตรงนี้ก่อน โอเค เราต้องเก็บไข่น้องนะคะ น้องเนี่ยออกไข่บ่อยมาก ตอนนี้เรามีไข่ของน้องถึง4ฟองแล้วด้วยกันนะคะ ไทเกอร์ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย ฉันว่าฉันขายไข่แกรวยแน่ๆเลยอะไทเกอร์
เออหนูก็ว่างั้นแหละแม่หนูก็อยากให้แม่รวยอะนะ
โอเค เราต้องหาทางไปก่อนอะ มาเข้าทางนี้แล้วกัน โอ้ ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะพาเราขึ้นไปที่อื่นมากกว่านะคะ ว่าแต่มันขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย ไทเกอร์เราขึ้นไปทางนี้ได้หรือเปล่า
โอ้ได้แม่หนูเป็นเสือปีนภูเขานะแม่อย่าลืม
ไทเกอร์สามารถปีนเขาได้ด้วยนะทุกคน น้องสามารถแบบว่าน้องมีความสามารถในการปีนเขานั่นเองเนาะอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะพาอุ๊ยเดี๋ยวนะ ตรงนั้นเหมือนจะมี อ๋อมังกรนี่โอ้โหนี่ไทเกอร์นี่เพื่อนแกเต็มเลยนี่นา
โอ้โหแม่เพื่อนหนู
อู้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 เกิดการสู้กันเนี่ยแล้วค่ะมังกรตัวนี้ไม่เคยเห็นมังกรเลย มังกรตัวนี้เหมือนจิ้งเหลนเลยนะเนี่ย โอ้อ้าวตายไปแล้วแปลว่ามีตัวตีอยู่ มังกรตัวนี้เหมือนจิ้งเหลนเลยครับเมื่อกี้เนี้ยตัวเล็กๆนะคะน่ารักอยู่เหมือนกันเนาะโอ้โหแล้วข้างโอ๊ยเดี๋ยวขึ้นไปนอนแล้วข้างบนน่ะ
ขอกฟรี่อย่ามารบกวนเวลานอนฉันนะ
โอ้โหมีตัวนอนอยู่ข้างบนด้วยค่ะตรงนี้เนี่ยจะเหมือนจะเป็นถ้ำของเจ้ามังกรนั่นเองเนาะไทเกอร์ไทเกอร์ตามแม่มาแล้วลูก
ได้แม่
โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำมังกรนะคะแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเนี่ยเหมือนจะมีอะไรลึกลับลึกลับด้วยอ๋อยเป็นถ้ำจริงๆสินะเนี่ย
โอ้โหนี่มันถ้ำนี่นะแม่หนูตามไม่ทันแล้วนะ
โอเคค่อยๆเดินตามเข้ามาแล้วกันเพราะว่านี่มันคือถ้ำของแท้เลยล่ะ ว้าวดูดินี่มันถ้ำมังกรชัดๆแถมยังมีเจ้ามังกรอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ไม่รู้ว่าเจ้ามังกรตัวนั้นเนี่ยอ๋อติดน้ำเหรอลูกน่าจะติดน้ำอยู่นะ ว้าวสวยงามมากๆเลยค่ะนี่คือดินแดนของโลกมังกรสินะเนี่ยเจ้าไทเกอร์
ใช่แล้วแม่ที่จริงเนี่ยมีอีกหลายที่ที่แม่ต้องไปสำรวจนะแล้วก็มีอีกหลายที่ที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนมาด้วยนะ
นั่นสินะแต่วันนี้เนี่ยเราคงต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า EP หน้าเนี่ยจะมาดูกันว่าโต้เนี่ยจะจับมังกรตัวไหนกันนั่นเองเนาะโอเคไหมเจ้าไทเกอร์
โอเคเลยแม่
โอ้โหดีๆก็ว้ามานะคะยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้โต้ด้วยนั่นเองเนาะยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปพร้อมเจ้าไทเกอร์แล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะทุกคน
ไว้เจอกันคลิปหน้านะ